นะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมเป็นช่วงเวลา Q and A ของช่องเรานะครับผมที่มีคำถามอะไรที่สามารถถามตอบได้นะครับผมผมจะมารีบถามตอบให้นะครับผมส่วนหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่มีปัญหาส่วนไหนนะครับสามารถมาบอกได้นะครับบอกเล่ากันได้พูดคุยกันได้นะครับผมจะพยายามรีบตอบทุกคำถามนะครับผมบางครั้งเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยถามคำถามในส่วนที่ผมสามารถที่จะตอบได้ทันทีนะครับไม่ใช่แบบว่าคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าว่าคำถามเนี่ยผมไม่สามารถตอบได้ทันทีเพราะว่าบางอย่างเนี่ย รายละเอียดมันไม่ชัดนะครับผมซึ่งคุณไม่ผิดครับผมแล้วก็ คำถามบางคำถามคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าคุณจะต้องถามอะไรนะครับผมซึ่งบางครั้งเนี่ยผมมีเดี๋ยวผมจะพยายาม list คำถามออกมาให้คุณนะครับผมคือแบบมีคำถามส่วนไหนที่มีปัญหานะครับผมจะพยายามทำออกมานะครับบ่อยๆมากขึ้นนะครับเป็น case study นะครับผมไล่ๆกันมานะอย่างน้อยที่สุดนะครับผมจะให้ทุกคนเนี่ย เข้ามาเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมมีปัญหาอะไรสอบถามมาได้ตลอดนะครับผมคือผมจะพยายามไล่ตอบทุกคำถามให้คุณนะครับผมคุณเจมถามว่า รูปรูปโปรไฟล์ Galaxy ไอ ดี ทำยังไงหรือครับผม วิธีการนะครับผมก่อนอื่นนะคุณ connect wallet เข้าไปนะครับผมใน Galaxy ไอ ดี ก่อนนะครับผม Galaxy ไอ ดี จุด eco นะครับผม อ่าฮะเมื่อคุณเข้าไปใน Galaxy ไอ ดี เสร็จปุ๊บนะครับคุณจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมคือตรงนี้เป็นส่วนของ profile setting นะครับผมที่คุณต้องเข้าไปนะซึ่งเวลาเข้าไปคุณก็ต้องไปกด setting อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อไป edit email นะครับผมซึ่งมันจะเป็นหน้าจอหน้าจออย่างนี้นะฮะผมจากนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็ไปกดโปรไฟล์ครับ image นะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ของคุณได้ทันทีเลยนะครับผมซึ่งไม่มีอะไรยุ่งยากนะใส่อีเมลของคุณให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใส่ลิงก์ Twitter ไปนะครับผมทุกอย่างก็จะเรียบร้อยครับสามารถ add network ได้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วผมว่าไอ้ network อ่า Phantom ก็ add ได้นะครับ Solana add ได้ปกตินะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ add ไปนะจริงๆ add ไปหน่อยก็ได้ครับผมไม่ค่อยได้ซีเรียสอยู่แล้ว อย่าลืมทุกครั้งนะครับผมในการที่ connect wallet หรืออะไรก็ตามนะคุณจำเป็นที่ต้อง ระมัดระวังนะครับผมแล้วก็อัปเดตสม่ำเสมอนะครับผมอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับตัวคุณนะครับผมในการที่จะ จัดการอะไรบางอย่างให้เป็นแบบชัดเจนนะครับผมอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเข้าไปในเว็บไซต์ที่มันไม่ใช่เว็บไซต์หลักนะครับผมซึ่งมันอันตรายนะครับต่อตัวคุณเองนะครับผม Galaxy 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 Token เอ่อมันยังไม่ใช่ Galaxy Token นะครับผมเดี๋ยวนะใช่ป่าวะใช่ป่าวะใช่ป่าวะไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเข้า Twitter เขาก่อน อืม Project Galaxy นะครับผม ผมอยากจะให้คุณเข้าใน Project Galaxy แล้วก็กดเข้าไปในตัวนี้มากกว่านะครับที่จะเข้าแบบในตัวอ่าอีเมลนะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะครับผมในการที่จะเข้าถึงนะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมผมอยากจะให้ระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับคำถามแรกผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมได้บอกรายละเอียดไปแล้วนะทุกครั้งนะครับผมที่คุณเข้าคุณอย่าลืมกด disconnect เสมอนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอันตรายอย่างหนึ่งนะครับผมที่จะเกิดขึ้นได้นะจริงแล้วก็สามารถดู explore ได้นะครับผมว่ามีอะไรที่แบบ เราสามารถเคลมได้อย่างเนี้ย Galaxy นะครับผม ไอ ดี ผมเคลมไปแล้วนะครับผม เอ่อฮะมันก็มีแบบหลายๆอันนะที่เป็นกิจกรรมนะครับผมที่คุณสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมซึ่งบางอันผมก็ตามจริงๆผมตามไม่ทันจริงนะเพราะว่าบางอันผมก็ไม่ได้ พอทำหลายๆอย่างอยู่นะต้องขออภัยตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผมโอเคคำถามแรกผมตอบไปเรียบร้อยแล้วครับคุณเจมส์ครับเอ่อคุณชิลลิ่งซันเดย์ถามว่าไอตัว must swap scam เอาใช่ครับผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับผมมันเป็น scam นะครับผมลองระวังด้วยนะครับผม คือผมไม่ได้ลบไอตัวคลิปบางคลิปนะสำหรับใครที่เอ่อมันเป็น scam คุณมาช่วยแจ้งผมด้วยผมจะเปลี่ยนหน้าจอโปรไฟล์นะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ผมลืมนะครับผม ชินจามีล็อก ไอ พี ไหมครับผมในมีมีมี liquidity pool นะครับผมแต่ตัวล็อก ไอ พี มันยังไม่มีตัวล็อกโดยตรงนะครับผมแต่ โดยรวมแล้วมัน burn ไปแล้ว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากที่เขา burn ทั้งหมดนะ เอ่อฮะใช่ไหมใช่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 โดยประมาณนะครับผมทำไมผมไม่เห็นห้องน่าจะเป็นของคุณวินัทที่ถามมานะครับผมคือคุณวินัทน่าจะเป็นช่วงเวลาที่หมดรอบไปแล้วครับผมคือช่วงที่ผมทำคลิปออกมามันเป็นช่วงเวลาประมาณตอนตีตอนตีสามกับตีสี่นะครับผมแล้วก็มาลงตอนประมาณตอนตีสี่กว่าๆนะครับผมซึ่งมันก็ไม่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 ใช่เรื่องที่เหมาะสมนะครับผมสำหรับตัวที่สำหรับพวกเรานะที่อยู่ในโซนของเอเชียนะที่แบบเวลาไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับผมซึ่งมันก็เหนื่อยนะสำหรับคนที่จะมามิ้น NFT นะครับผมต้องอขอเข้าใจตรงส่วนนี้ด้วยนะครับคุณเชฟเอ่อเชฟพายถามว่า เอ่อ ทำอีกคลิปได้ไหมครับเกมนี้ as word นะครับผมเดี๋ยวผมมาดูกันนะครับ as word ขอโทษนะครับผม โอ้ยจุก as word เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ดนั่นเป็นเกมนี้นะครับผมคนติดตามอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน คนนะครับผมค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมผมมองอย่างนั้นนะครับผม เป็นเกมที่ บี เอส ซี Network อ่า Binance Smart Chain Network นะครับผมแล้วก็อยู่ในใช้ using เอ เอส ซี อืม อืมอืมอืมเดี๋ยวเราขอไปดูรายละเอียดในตัวเกมนิดนึงนะครับผมมี trailer ให้เราดูแล้วนะครับผมถือว่า ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะอืมฮะฮะ เดี๋ยวนะวิดีโอไม่พร้อมใช้งานคืออะไร เมื่อวิดีโอไม่พร้อมใช้งานแสดงว่า โอลิเชียเสียงดังไปหน่อย เดี๋ยวนะครับผมขอเข้าไปดู อืม จากตัวอย่างนะครับผมทำให้เราเห็นว่ามันเป็นระบบเกม auto นะ ซึ่งแบบว่าเราเลือกตัวละครนะครับผมขั้นต่ำน่าจะเป็นสี่ตัวในการเล่นนะครับผมซึ่งเป็น Play2Earn ที่ผมมองว่าเกมนี้ อืม ไม่ถ้าถ้าในลักษณะในความคิดของผมนะ ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ ถ้าจะได้เงินกลับคืนมาถือว่ายากอยู่นะ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วง coming soon นะครับผม Windows กับ Mac โอ เอส ยังไม่มาถึงนะครับผม ในส่วนของเดี๋ยวเราดูทีละขั้นตอนนะครับผม Andy Pew Study หก Year ซี อี โอ Luz Studio Experience Research ไอ ที four Year Digital Marketing Leader โอ ประสบการณ์ดูแบบอลังการงานสร้างมากนะครับ Advertise Advisor S Proton Founder X Lab อืมฮึมฮึม Blockchain ไอ ที ซี เอ็ม โอ Space Crypto อืมฮึอืมฮึอืมฮึ Proton เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนนะครับผมตอนนี้ทีมหลักเรียบร้อยแล้ว สร้างโซเชียลแล้ว project concept เสร็จแล้ว Private Community รอบ Private NFT Genesis Sale อืมจะมีตัวแรกที่จะขายออกมานะครับ Public Sale ที่จะขายออกมา Launch Pancake เกม Testnet เกม Mainnet น่าจะได้เห็นในช่วง สาม เดือนนี้นะครับผมอ่าฮะ Marketplace ดูเขาจะอัปเดตเร็วอยู่นะครับผมถ้าพูดถึงในช่วงเวลานะ ถ้าเทียบเทียบกับเกมอื่นๆนะครับผมตัวนี้อัปเดตเร็วมากครับ ถ้าในตาม roadmap ของเขานะครับ ถ้าเขาเขียน roadmap อย่างนี้แสดงว่าเขาทำได้นะครับผมในส่วนของช่วงเวลานะ ตัว Beta Test พี วี พี เอ เอส ซี Token มันเป็นใช้อ๋อใช้ เอ เอส ซี Token นะครับผมในการซื้อกล่องนะครับผมแล้วก็ Player สามารถซื้อใช้ในการซื้อและขายอัปเกรดฮีโร่แล้วก็ตัวละครได้มีการ stake นะครับผม เอ เอส ซี Token นะครับผมแล้วก็ได้รางวัลรางวัลกลับมานะ gameplay นะครับผมที่เล่นก็รูปแบบในการเล่นก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็น casual mode ก็คือ เล่นตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ Complete Daily เอ่อ Daily มีประจำสัปประจำวันประจำสัปดาห์มีภารกิจประจำวันประจำสัปดาห์แล้วก็ส่งฮีโร่ไปปกป้องที่ดิน ก็ประมาณนี้ก็มีฟาร์มโหมดมี ถ้ามองมุมมองนะถ้าคุณเคยเล่นเกม Bomb Crypto เกมนี้ก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่คล้าย Bomb Crypto พอสมควรนะครับผมสำหรับถ้าคุณมองในลักษณะนั้นนะ ก็ น่าจะมีช่วงเวลาที่เป็นประมาณนั้นนะครับผม ในส่วนของ YouTube เหมือนจะ อ๋อไอ้นั่นลิงก์น่าจะน่าจะเสียนะครับผมแต่ไอ้ตัวนี้ก็น่าจะมีโอ้มีคนติดตาม AshWard เกมอยู่พอสมควรนะครับผมถือว่าเยอะอยู่นะหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันคนนี่ถือว่า ถือว่าไม่น้อยนะครับผมในการในหมื่นเจ็ดพันนี่ถือว่าไม่น้อยนะในกับวิดีโอแค่ ตัวเดียวนะ ทำไม่เล่นนะทำไม่เล่นนะทำ อันนี้ไม่ธรรมดานะ เออผมดูจากตัวทีมกับตัว partner แล้วเนี่ยผมมองว่าทีมกับ partner ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ไอ้นี่มันเข้าไปดูไม่ได้นี่หว่า Pitch Deck เราต้องคือผมไม่ค่อยอยากเข้า Pitch Deck เพราะว่ามันจะเป็นต้องใส่รหัสเข้าไปนะครับผมขี้เกียจใส่รหัสนะฮะ อืมฮึ ทีมเปิดหน้าเปิดตา ซี อี โอ มีความสามารถ ซี เอ็ม โอ มีความสามารถแล้วก็ ซี เอ็ม โอ มีเอ้ยมีหลายมีอยู่มีอยู่หลายเกมอยู่เหมือนกันนะเออเขาจัดการหลายงานดีจริงๆเลยเว้ย เกม Develop อยู่ในเอ่อ Lu Studio เรามาดูกันดีกว่า ผมเข้าใจว่าไอ้นี่น่าจะเป็น สตูดิโอของเอ่อ อืมไม่น่าใช่นี้ผมว่า เราเข้าไปดูหน่อยดีกว่าว่าสตูดิโอนี้เป็นสตูดิโอของใครกัน Product Digi LinkedIn หลุยส์ซานโต ไปเรื่อยเปื่อยละเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากันไอ้ส่วนของสตูดิโอนี้ผมค่อยมาหาอีกทีนะครับผม ในส่วนของ vision ของเขาเนี่ยผมมองว่าเป็น vision ที่ดู คือมันดู basic นะ บางครั้งเนี่ยการทำเกมบางเกมเนี่ยหรือสร้างเกมบางเกมมันอาจจะไม่ต้องดูแบบหรูหราขนาดนั้นนะครับผมแต่เขาทำดูแบบแนว basic ดีนะครับผมมีกล่องนะครับผมมีโทเค็นนะครับผมมีฮีโร่นะครับผมแล้วก็ มีการเตือนมีการปลุกฮีโร่ด้วยนะครับผม ไม่ใช่ในการปลุกหมายถึงว่าการอัพระดับเข้าไปนะครับผม support item นะครับผม ก็มีหลายหลายหลายส่วนนะที่เกิดขึ้นนะครับผมในส่วนของ story นะครับผมซึ่งผมมองว่า story ของมันก็ เขาเขียนออกมาได้ดูมี อืม ก็ประมาณว่าในเผ่าสามเผ่านะครับผมมนุษย์นะครับผมเอลแล้วก็ monster นะครับผมก็ประมาณนั้นนะฮะคือเราอย่าไปพูดถึงตัว story มากในตัวเวลานี้นะครับผมเราพยายามดูหลายๆส่วนนะตัวสัตว์เลี้ยงยังไม่ออกมานะครับผม item ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะ game mode ที่เราจะเห็นนะครับผมต้องใช้สี่ตัวในการเล่นนะครับที่ผมบอกนะแล้วก็มีหกเส้นทางในการที่คุณจะสามารถเลือกเล่นได้นะครับผมมี casual นะครับผมก็คือ เล่นเป็นช่วงเวลาไปนะครับผมแล้วก็มี Adventure ตะลุยด่านนะฮะ Battle Royale นะครับผม Battle Royale เยอะเยอะเยอะใน Arena นะครับผมแล้วก็มีการปล้นนะครับผมในส่วนของ clan นะครับ Competitive แล้วก็ Kingdom Guardian ยังไม่ออกมาให้เราดูนะครับผม System ตรงส่วนนี้ไม่น่ามีอะไรที่ผมสนใจมาก ในส่วน Play to Earn ที่เราเห็นนะครับผมไอตัว เอ เอส ซี นะสามารถทำอะไรได้นะครับผมก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม เอ่อ เอ เอส ซี ซื้อฮีโร่นะครับฮีโร่ก็อยู่ใน Marketplace Marketplace ก็เข้ากลับมา เอ เอส ซี เอ เอส ซี ก็จะมาสามารถมา Reborn Rechange แล้วก็อัปเดตแล้วก็ฟิวชั่นได้นะครับผมแล้วก็มาเป็น Reward ใน pool นะครับผมใน Dev File ได้นะครับ Arena ก็เข้ามาได้นะครับ อืมแล้วก็ที่ฮีโร่เข้าไปแล้วก็จะได้ พี วี ซี พี วี พี Boss Adventure นะครับก็จะกลับมา เอ เอส ซี นะครับผมซึ่งเหรียญมีเหรียญเดียวนะครับผมในตอนนี้ อาจจะทำให้ tokenomics มีปัญหาได้เหมือนกันนะครับผมในระยะยาวนะ เจอมาแล้วหลายเคสนะครับผมไอตัว tokenomics ที่มันมีเหรียญเดียวเนี่ยมันมีปัญหาหลายเคสอยู่นะครับ ถ้าเขาไม่ตั้งระบบดีๆนะ ซึ่งก็ต้องดูต่อไปนะครับผมเป็นยังไงนะ Total Supply ตอนนี้มีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับผมก็ไม่ได้เยอะมากสำหรับตัวเกมนะ ในตอนนี้มี private sale นะครับผม private อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ ดี โอ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทีม สิบสองเอ่อเดี๋ยวนะ ถ้ามองจริงทีมประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะมันจำเป็นต้องดูทั้งหมดของตัวทีมนะ Mine เอ่อ mining staking liquidity นะครับผม reserve กับ ecosystem ก็มีเผื่อไว้ แปดสิบ ล้าน ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะป้องกันนะครับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมได้ระดับหนึ่งนะครับผมสรุปตัวเกมนะครับผมผมมองว่าเป็นตัวเกมที่รูปแบบที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับผมซึ่งสำหรับคนที่อยากเปิดหลายหน้าจอก็อาจจะมีรู้ความรู้สึกในการเล่นตัวนี้ได้เยอะนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดนะครับผมการจะเอาตัวเกมนี้ออกมาในอนาคตเนี่ยผมมองว่ายังต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการที่จะทำให้เห็นตัวเกมนะครับผมแล้วก็ลักษณะของตัวเกมเป็นยังไงนะครับผมในปัจจุบันนี้เรายังรู้สึกว่าตัวเกมมันยังไม่กระจ่างแจ้งเพียงพอนะครับผมที่เราจะบอกว่ามันสุดยอดขนาดไหนนะครับผมเพราะว่าบางครั้งคนที่ชอบเล่นเกมในลักษณะหลากหลายวิธีการเนี่ยก็มีความชอบหลากหลายเหมือนกันนะครับผม สำหรับสุดท้ายนะครับผมถ้าพูดถึง ทีมเนี่ยทีมเปิดหน้านะครับผมก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือถ้ามันจะเจ๊งนะครับผมมันก็คงจะเจ๊งเพราะว่า สองส่วนแหละครับ tokenomics ของมันทำให้มีปัญหานะครับผมกับตัวทีม rug pull นะครับผมซึ่งต่อให้เปิดหน้ามันก็มีโอกาส rug ได้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับมีคำถามอะไรสามารถสอบถามมาได้เสมอนะครับผมผมจะพยายามไล่ตอบทุกคำถามนะครับผมเท่าที่ผมสามารถตอบได้นะครับผมสวัสดีจ้า